ศูนย์หกเก้า ตัดได้เลย พี่อยากรู้เหมือนกันว่างานนี้มันคืออะไรศูนย์หกเก้า ศูนย์หกเก้าค่ะลูกค้าค่ะมาดูรหัสศูนย์หกเก้า อ่ะมันเป็นแบบไหนวะ อ๋อเป็นเสื้อกั๊กไหมฟิล์ม
น่าจะรวมนะ
รวมไหม เป็นแบบอ๋อเหมือน six pocket อะไรอย่างเงี้ยปะ เออเขาเรียกว่าอะไรวะอันเนี้ย เสื้อกั๊กตกปลาเหรอลูกค้า เขาเรียกกั๊กอะไรอ่ะแบบเนี้ยลูกค้าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไงบ้างพี่ออย เขารับสายไหม อ๋อเหรอ เออเป็นแบบแค่ใส่กระเป๋าอ่ะพี่ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นแนวแบบเหมือนกั๊กกั๊กหลายๆกระเป๋าอะ แนว กั๊กตกปลาเหรอฟิล์ม
ประมาณ
เขาบอกแล้วเหรอ อ่า อืมนี่เหมือนกั๊กตกปลาพี่ เนี่ย นี่เลยกระเป๋าอะไรเงี้ย โอ้ยจำนวนลูกค้าอย่าถามนะ
โอ้โห
บูคิดว่า เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบวกอ่ะ เออ เนี่ยลูกค้าเป็นกั๊กวันนี้ เนี่ย เนี่ย เห็นชัดไหมคะ
กั๊กกระสอบ
แบบ กั๊กแบบ กั๊กเดินป่ากั๊กตกปลาอะไรประมาณนี้พี่ อ่าประมาณนั้นอ่ะ เดินป่าตกปลาอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย มีหลายๆกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
หืมสี
เออ เนี่ย หลายๆกระเป๋าอ่ะ
อันนี้เหมือนของว่า ของตำรวจหรือของอะไรสักอย่างเนี่ยเนี่ย
เออ เนี่ยลูกค้า อ่ะ ส่งฟรีค่ะใครอยากรับ เทไปเลย ใส่ไงวะ อืมอืม ประมาณนี้ เออบางอันขอข้ามไปบ้างนะพี่นะถ้ามันพันพันกันอะไรเงี้ย เพราะดูแล้วมันมันน่าจะเยอะมากเลยอ่ะ เนี่ย อืม อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ The North Face นะเนี่ย เหมือนกั๊กเดินป่ากั๊กตกปลาอะไรประมาณนี้พี่อันนี้ The North Face นะ อ่ะ งาน Mountain ค่ะ เนี่ย Mountain เหมือนเป็นแนวแบบเออเดินป่าตกปลาอะไรเงี้ยพี่ประมาณนี้ อ่า มีแบบหลายๆกระเป๋า หลายๆกระเป๋ารวมๆ อืม
เดินป่า เดินป่า
อืม Deposit ไหน นี่สรุปยอดเหรอ Deposit เอ่อเท่าไหร่ แล้วก็ ไม่ไม่ไม่รวมค่าส่ง หลากหลายกระเป๋ามากค่ะ งานใหม่ก็มีนะ โอ้โห เอา ข้ามไปก่อน ไม่ติดแล้ว อุ้ยสวยอ่ะ อืมเรื่องแบบตกปลาเดินป่าปีนเขายิงนกตกปลาค่ะลูกค้า ประมาณนั้น ชมนกชมไม้ยิงนกตกปลา ไม่ต้องรีดนะพี่นะรายการเนี้ยลูกค้าไม่ต้องให้รีดนะ ลูกค้าไม่ต้องให้รีดเลยรายการเนี้ย มันไม่มีพื้นที่ตรงไหนที่จะให้รีดเลยอ่ะ เอาไปวางผ้ามันก็คล้ายๆตัวหมดแล้วพี่ โอ้ยโทษโทษฟิล์ม
จำนวนเยอะเนี่ย
อืมมันเยอะมากพี่มันเยอะมาก โอ้ ลูกค้าไปแยกเอาเลยนะ ไปเอ่อติดซิปเอาอะไรเงี้ย อืมโอเค อืมบัญชีบจกนะ ล้มสิ โอ้ยมีกั๊กทหารด้วยสวยดีฟิล์ม เนี่ยมันจะเป็นพวกงาน mountain นะพี่เป็นงาน mountain อ่ะ
นี่ค่ายทหาร
อืม นี่ army มาเลย เป็นไง สมองเรือมาเลย นี่ก็เป็นทหารนะลูกค้า six pocket นะ ยี่ห้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก แบรนด์กีฬานะคะ แบรนด์กีฬา เฮ้ยมีอะไรอยู่ด้วยฟิล์ม
โมโหตำรวจเลยนะมันหนักๆ
ใช่ไหมแต่มันมีอะไรอยู่ด้วยนะ เนี่ยฟิล์มดูดิข้างในเนี่ยไม่รู้อะไรเนี่ย เออ แต่พี่หาทางทางทางที่จะล้วงไปไม่เจอว่ะ เจอไหม พี่หาไม่เจอ
พวงกุญแจ
พวงกุญแจ เนี่ยตกปลาเดินป่าปีนเขาพี่ตามนั้นเลย อันไหนที่มันเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันปูก็อาจจะต้องข้ามไปนะคะ มันจะได้ไม่ช้ามาก บางอันก็ทำสวยดีนะ อืม มีหลากหลายกระเป๋าพี่ กระเป๋าเยอะ กระเป๋าแยะ เขาเรียกเสื้อกั๊กอะไรวะแบบนี้ มันใส่ได้หลากหลายเนาะ
รปรปภใช่ไหม
ใส่ เออ
นิ้วมีแวบแวบแวบอยู่ข้างหลัง เนี่ย
เออ มีแบบประมาณหกกระเป๋าอะพี่ เดี๋ยวจะลงเป็นรูปให้อีกคร่าวๆนะคะ เสื้อเดินป่าพี่ Queen Park จำนวนเยอะมากค่ะ ลูกค้าไม่ต้องถามว่าเยอะแค่ไหน เยอะมากๆค่ะ โคตรเยอะค่ะ เยอะโคตรโคตร พวกยี่ห้อกีฬาก็เยอะนะคะเนี่ยมันเป็นงานแบบ extreme อ่ะพี่ กีฬา extreme เยอะจริงนะ
เยอะมาก
เออ กระเป๋าเพียบเลยพี่ บางตัวก็เป็นเหมือนของทหาร เนาะของทหารเนี่ยดูดิ นี่ก็ลายทหารนะพี่ลายสวยดีนะ อืม ต้องแต่งทรงก่อนพี่ นี่ห้องจะเป็นของกีฬานะคะ ไม่รู้จัก บ้าง รู้จักบ้าง The Not Fake นี่ก็ได้หลายตัวนะ เห็นผ่านๆตาก็หลายตัวแล้วเนี่ยที่เป็นลายทหารนี่ก็หลายตัวนะ ประมาณนี้เลยนะพี่ โอเค รหัสนี้ศูนย์หกเก้าพี่ ศูนย์หกเก้าอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงรูปให้ทีหลังนะคะอีกรอบหนึ่ง จะได้คร่าวๆ แล้วก็เดี๋ยว ศูนย์ สาม ศูนย์ พี เดี๋ยวไว้เปิดวันถัดไป เดี๋ยวเปิดวันถัดไปนะคะอ่ะเดี๋ยวไลฟ์นี้ปุ๊กขออนุญาตปิดไลฟ์ไปก่อนนะคะพี่ฟิล์มมาอยู่ที่พี่ฟิล์มด้วยนะ ไลฟ์นี้เดี๋ยวปุ๊กขออนุญาตปิดไลฟ์ไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่กับไลฟ์ถัดไปลูกค้าท่านใดสนใจรายการไหนนะคะของกิ๊กสุก็สอบถามทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะและที่สำคัญคือเรากำลังเปิดจองตู้วาล์วอยู่นะคะฝากติดตามผ่านทางหน้าเพจ Facebook ของทางร้านด้วยนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ เหรียญเนาะ
เหรียญ